เฮ้ย เข้ามาดิ มันอยู่นี่ผมเดินมานั่นมันก็อยู่นี่ แล้วผมจะทำยังไงดีเนี่ย ไอ้เฮ้ย ไอ้นี่มันยังไงวะ เอาเฮ้ย ไอเสือเมฆเหรอ สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะ ระหว่างตอนนี้ผมได้แยกทางกับลุงสามนะครับ นี่ เดินทางแยกกับลุงสามไปแล้วลุงแกก็ต้องรีบกลับไปทำพิธีกรรมอะไรของแกเนี่ยแหละ ซึ่งผมได้ของดีติดตัวมาด้วยนะครับนี่ เขาบอกว่าอย่าให้หลุดมือโดยเด็ดขาด พกติดมือเอาไว้ตลอดอะไรอย่างนี้ นะครับ นะ ก็คือหลังจากนี้ผมจะต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะครับให้ไวที่สุดนะครับ ลุงบอกว่าสามารถเกิดเหตุการณ์ได้ทุกอย่างนะครับ อย่าให้คลาดสายตานะครับระวังได้ก็ระวังเพราะว่าวันนี้เราต้องแยกทางกันจริงๆเนี่ยแหละ ทุกคน ลำบากผมเหมือนกันนะครับครั้งนี้ ไปครับทุกคน ทางนี้ต้องบอกว่าผมเองเนี่ย ยังแทบไม่เคยจะมาเลยนะไอ้ทางนี้ เหมือนผมเนี่ยจะ มาผิดทางนะทุกคน เหมือนจะมาผิดทางจริง เห็นไหม นี่ทางนี้ ไม่เคยโผล่มาเห็นเลยนะครับ โอ้ทางแปลกมาก แปลกจริงๆนะทุกคน โคตรแปลกเลยแหละ ตอนนี้มาเจอเข้ากับเถาวัลย์อะไรก็ไม่รู้นะ พันกันแบบว่าโอ้โห แปลกตาดีเลยนะครับ นี่ ขึ้นไปเกาะไม้นี่นะครับถึงนู่นเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม มึนงงกับทางอยู่นะครับ ยังไม่เคยโผล่มาทางแบบนี้เลยบอกตรงเลยนะครับ ทางไม่คุ้นตาเลยนะ นี่ส่วนด้านล่างเนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นร่องอะไรไม่รู้นะสูงมากๆเลย ถามว่าผมหลงไหมอ่ะผมก็ไม่หลงหรอกแต่ว่า ผม สับสนทางมากด้วยนะตอนนี้ แต่ไอ้หลงผมหลงยากมากทุกคนผมหาทางออกได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะมืดก่อนหรือเปล่านี่แหละประเด็น เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครไม่รู้นะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ผมถามว่าใคร เฮ้ย อย่าให้ผมต้องโกรธนะ ผมถามว่าใคร อ้าว เฮ้ย ผมถามว่าใครอ่ะ เฮ้ย หัวเราะอะไรวะ กูถามว่ามึงใคร มึงหัวเราะอะไรวะ กูถามว่ามึงใคร มึงอย่าให้กูต้องมีน้ำโหนะเว้ย กูถามว่ามึงใคร ถามก็ไม่ตอบนะครับ ผมคิดว่าไอ้นี่มันบ้าแน่เลยนะครับ เฮ้ย กูถามว่ามึงใคร เฮ้ย ไอ้นี่มันยังไงวะ เฮ้ย ไอเสือเมฆนี่หว่า เดี๋ยว ไอเสือเมฆ เดี๋ยวหนีทางไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมจะหนีทางไหนดีทุกคน ซึ่งร่างของมันเนี่ยเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมยังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหน เอาเฮ้ย ไอเสือเมฆเหรอ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย กูอยู่ของกู ไอ้นี่ บ้าไปแล้ว กลับทางไหนดีทุกคน ตันไปหมดแล้ว ทางนี้ก็กลับขึ้นไปไม่รู้จะถูกหรือเปล่า เดี๋ยว กลับทางไหนดีทุกคน ผมไม่รู้ถ้ามันเข้ามาแล้วผมฟันยิงด้วยนะบอกเลยนะครับ โอ้ทางนี้ก็รกจัดเลยนะครับ ไอ้เมฆ มึงอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย เฮ้ย เสียงมาใกล้อีกแล้ว เฮ้ยมึงเป็นบ้าอะไรวะ มึงต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นหรือไง เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเมฆ กูเตือนมึงแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่
มันชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ต้องเก็บให้หมด
เฮ้ย ถือว่ากูเตือนมึงแล้วนะไอ้เสือเมฆ กูจะเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับกู มึงเจอดีนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงวะ เฮ้ยมันไวยัง ผมเดินไปนู่นก็เจอมันอยู่นี่ผมเดินมานั่นมันก็อยู่นี่ แล้วผมจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยกูไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่เหอะกูขอ
หนีข้าไปไหน
เฮ้ย อย่าดิ เฮ้ยมึงอย่าดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยว กูเตือนมึงแล้วนะเว้ยเมฆ ถือว่ากูเตือนมึงแล้วนะกูบอกว่าต่างคนต่างอยู่
ศัตรูของข้า ข้าต้องแก้ตั้งแต่ต้นตอ
เฮ้ย กูเตือนมึงแล้วนะเว้ย ไป มึงกลัวมีดกูไหมเนี่ย
เจ้าคิดว่ามีดของเจ้าจะทำอะไรข้าได้หรือ
กูไม่รู้หรอกมีดกูทำอะไรมึงได้มึงเข้ามาดู เข้ามาเลยวะ กูหมดหนทางหนีแล้วมึงเข้ามา เฮ้ย เข้ามาดิ เฮ้ยมึงอย่าลองดีกับกู มึงจำไว้ จำไว้ จำกูไว้ให้ดี ห้ามมายุ่งกับกูอีก จำใส่กะโหลกมึงไว้ โอ้ต้นดีบุก ต้นดีบุกนะครับ ต้นยังใหญ่เลย เจอกล้วยป่าเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ ผมเริ่มจะคุ้นสถานที่แล้วนะครับณตอนนี้ นะครับ เริ่มจะคุ้นแล้วนะครับ พลิกเต็มเลยนะครับนี่ เหมือนมาเจอไล่ใครก็ไม่รู้นะทุกคน เมื่อกี้ผมฟันมันนี่เห็นไหม มีดนี่ทื่อเลยนะ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงมันตามมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตามผมมาอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยจนมุมเหมือนกันแล้วนะครับ เมื่อกี้โชคดีว่าลุงสามนะครับก่อนจะกลับให้ของสำคัญผมนะครับอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ น่าจะโดนแตนนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้โห แย่เลย แตนต่อยนะครับ ดีนะไม่มาไล่ตามผมเยอะนะครับ เมื่อกี้น่าจะโดนไป2ตัวนะครับ สวยซ้ำสวยซ้อนอะไรของผมก็ไม่รู้นะวันนี้ เฮ้ย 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 มันจะเจอทางออกแล้ว คุณตาผมนะ พักก่อน เต็มไป โดนแตนนะครับพังเงือบ โอ้โหสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวให้ดูรอย นะ จีเลย เดี๋ยวพักก่อน เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมต้องฟันป่านะครับ เพื่อจะปิดทาง ที่นี่นะครับ ไม่ให้เมฆมันรู้นะครับว่าผมหนีกลับไปทางนี้นะครับ กลับกันต่อครับ มองให้ดีก่อนนะครับ เผื่อมันอาจจะอยู่ด้านบนก็ได้นะครับ ไม่น่ามี โอเค ไม่มีแล้ว ไปทุกคนเดินทางกลับกัน
เองเนี่ย มีของดีเหมือนกันนี่หว่า
อ้าวกูก็มีอยู่แล้ว มึงนึกว่ากูไม่รู้เหรอมึงตามกูมา
แต่บาดแผลภายนอกของข้านี่ ไม่นานก็คงหาย
มึงจะหายอะไรหรือว่าไม่หายยังไงมันก็เรื่องของมึง อย่ามายุ่งกับกู ถ้ามึงแน่จริงมึงก็ออกมา ถ้ามึงแน่จริงมึงก็ออกมา มึงอย่ามาเยอะ นี่ถ้ากูฟันมึงเข้ามากกว่านี้เนี่ย กูคงจะฟันหัวมึงขาดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ข้าต้องชำระ
เอามึงออกมาชำระตอนนี้ดิ
บาดแผลเราขี้หมด ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ปากมึงมันดีมึงออกมา ถ้ามึงไม่อยากโดนกูฟันมึงออกมา
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีของเอง ชะตาชีวิตเองยังไม่ขาด
มันก็เป็นวันดีของมึงเหมือนกัน วันดีของมึงจัดเลยแหละ แม้มึงคาที่แล้ว เข้าใจเปล่า เออ
ถ้าเองไม่ได้ของดี มาแล้วก็ เองได้ตายจริงๆแน่
ถ้าเกิดว่ามึงไม่เล่นของมึงก็ไม่มีอะไรเหมือนกันวะ
ดีนะ
ไอ้เมฆ จำไว้
ถึงเองจะมีของดี เองก็อย่าชะล่าใจไปเชียว ของดีมันไม่อยู่กับเองไปตลอดหรอก
เอา กูก็ไม่รู้หรอก
ต้องมีวันดีและวันไม่ดี แต่วันนี้ ข้าฝากไว้ก่อน
เฮ้ยมึงไม่ต้องฝากมึงรีบมาถอนเลย
เอ็งมารอบหน้า เอ็งได้เห็นดีกับข้าแน่
กูจะไปยันบ้านมึงด้วยกูรู้จักบ้านมึง จำไว้ จำใส่กระโหลกไว้เลย
ไม่มีอะไรข้าต้องจำทั้งนั้น ความแค้นเท่านั้นที่ข้าจำฝังใจ
มึงจะฝังอะไรมันก็เรื่องของมึงแต่ถ้ามึงแน่จริงมึงออกมา กูพร้อม
เหตุใดข้าต้องฟังเจ้าด้วยล่ะ
แค่นี้มึงยังไม่กล้าออกมาเลย มาดิกูพร้อม
มีของดีแล้วทำเป็นแน่เชียวนะ
เอากูแน่อยู่แล้ว
รอถึงวันซวยของเองก่อน
เดี๋ยวมึงจะซวยก่อนกู
เราได้เห็นดีกัน
มึงไม่ต้องพูดเยอะ
นานหรอก วันพระไม่ได้มีหนเดียว
แค่นี้มึงยังไม่กล้าโผล่หัวออกมาเลย ไอ้เมฆ เออ
ข้าไม่จำเป็นต้องฟังคำของเจ้า คำของเจ้านั้นเป็นคำเด็กน้อย ฟังไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับข้า
กูไม่สนใจ กูจะนับ1 ถึง 5ถ้ามึงยังไม่ปรากฏตัวออกมากูจะกลับแล้ว 1
เอ็งจะกลับเอ็งก็รีบกลับไป
2 3 4
ไว้เจอกัน
5ไอเสือเมฆไอขี้เหลือน ไป กลับดีกว่านะครับทุกคนมันขี้เลื้อนเกินนะครับไม่กล้าออกมานะ มีหนทางเดียวเราต้องกลับแล้ว เฮ้ยมึงเดินตามมาเหรอ
เอ็งเรียกข้าหรือ
เออกูเรียกมึง
เอ็งจะลองของใช่ไหม
เอามึงแน่มึงก็เข้ามาไม่มีอะไรมาก เอา มาแล้วเหรอ เอา มึงแน่หรือไม่แน่ถ้ามึงแน่มึงก็แค่เข้ามา
ข้าไม่ได้โง่ เองก็มีของดี
มึงเจ็บแผลแล้วสิ
เข้าไป
ไม่กล้าเข้ามาหากูเนี่ย
เจ้าจะทำร้ายคนที่ไม่มีอาวุธงั้นหรือ
มึงไม่มีอาวุธแต่มึงมีอาคม มึงนึกว่ากูโง่เหรอ
ทำไม พวกเจ้าชอบคิดว่าผู้มีอาคม นั้นจะเป็นอมตะเป็นผู้แข็งแกร่ง ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย
เฮ้ยถ้ามึงเป็นคนทั่วไปเมื่อกี้กูฉับหัวมึงน่ะ มึงต้องเป็นแผล แต่นี่มึงไม่เป็นไรเลย
เจ้าเห็นหรือไง
กูเห็น
นี่ข้าต้องกลับไปรักษาอีกนาน กว่าบาดแผลนี้จะหาย เพราะมีดของเจ้านั้นมันเป็นมีดอาคม
กูไม่ได้ถาม นะถ้ามึงไม่เข้ามามึงไปไกล มึงดูมีดกูด้วย
ข้าไม่จำเป็นต้องดู ของพันนี้
ไป
ข้าโดนฟันจนแหลก
ไป จับตัวขี้เหลือนะมึงเนี่ย ดีนะกูได้ของดี ไม่งั้นโดนมึงแน่มึงเนี่ย
ถึงเองจะมีของดีเองก็ทำอะไรข้าไม่ได้ถ้าข้าไม่เข้าไปหาเอง
เอามึงโง่เข้ามาเองแล้วกูเลี้ยงมึงซะเมื่อไหร่ล่ะ
นั่นเป็นของดีของไอ้สาม ข้าจำวิชาของมันได้
เอากูไม่รู้หรอกของใครอ่ะมึงจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องตามกูมา
ก่อนข้าจะไปข้าก็ขอขู่เจ้าให้รู้เรื่องกันไปข้างหนึ่งก่อนแล้วข้าค่อยไป
กูไม่กลัว มึงเข้ามา กูพร้อมตาย เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย เข้ามาดิวะ
ทำไมข้าต้องเข้าป่ามีดด้วยล่ะ
หัวมึงอยากหลุดมึงเข้ามา
ข้าไม่ได้โง่นะ
แขนมึงจะได้หลุดเป็นข้างข้างไปครั้งเนี้ย ไปทุกคน เดี๋ยวรีบออกจากป่าที่นี่นะเดี๋ยวตอนดึกมาเดี๋ยวซวยนะครับ ไว้เจอกัน